ทำไมมือถือยุคบุกเบิก ถึงแพงจนต้องร้องขอชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tech Architect กับผมวิศวกรปลายนามปากกา วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องสมาร์ทโฟนหน้าจอพับได้ หรือชิป 3 นาโนเมตรนะครับ แต่เราจะนั่ง Time Machine ย้อนกลับไปยุค 80 และ 90 หลายคนอาจเคยเห็นรูปพ่อแม่เราถือโทรศัพท์เครื่องเท่ากระติกน้ำหรือก้อนอิฐใช่ไหมครับ ทราบไหมว่าเจ้าเครื่องนั้นราคาอาจสูงถึง 4,000 เหรียญ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยสมัยนี้ก็เกือบ150,000ถึง200,000 บาท ทำไมมันถึงแพงมหาศาลขนาดนั้น ผมสรุปมาให้ 3 เหตุผลในมุมนักสร้างครับ 1. ต้นทุนการย่อส่วน The cost of miniaturization ในยุคนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ถูกสร้างมาเพื่อวางบนโต๊ะครับ การจะเอาเสาสัญญาณ แผงวงจร และแบตเตอรี่มาบีบอัดให้อยู่ในมือเดียวได้ คือความท้าทายระดับจักรวาล วิศวกรต้องออกแบบชิปเฉพาะทาง หรือ ASIC ขึ้นมาใหม่ ซึ่งค่าวิจัยและพัฒนาหรือ R&D สูงมากครับ เราไม่ได้มีโรงงานที่ผลิตชิปได้ทีละพันล้านตัวแบบทุกวันนี้ ทุกชิ้นส่วนคือนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่มีใครเคยทำสำเร็จมาก่อน 2. แบตเตอรี่คือของหายาก Battery Material Scarcity ยุคแรกเรายังไม่มีลิเธียมไอออนที่เบาและถูกแบบตอนนี้ครับ เราใช้นิกเกิลแคดเมียมหรือ NiCd ซึ่งทั้งหนัก ใหญ่ และเก็บไฟได้น้อยมาก การจะทำให้แบตเตอรี่ก้อนโตๆปลอดภัยและเสถียรพอที่จะแนบหูคนได้ ต้องใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ซับซ้อน และวัสดุราคาแพง ต้นทุนเฉพาะแบตเตอรี่อย่างเดียวในสมัยนั้น อาจแพงกว่ามือถือทั้งเครื่องในสมัยนี้เสียอีกครับ 3. ไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน lack of infrastructure ข้อนี้หลายคนมองข้ามครับ การสร้างมือถือออกมาขาย บริษัทไม่ได้ขายแค่เครื่อง แต่ต้องร่วมลงทุนสร้างเสาสัญญาณขึ้นมาใหม่ด้วย ในยุคที่โลกมีแต่โทรศัพท์บ้าน การวางเครือข่ายไร้สายทั่วประเทศ คือการลงทุนมหาศาลครับ ดังนั้น ราคาเครื่องที่แพงจึงถูกบวกค่าต๋อง เพื่อเอาไปสร้างเสาสัญญาณที่คุณใช้คุยนั่นเองครับ สรุปง่ายๆ คือสมัยก่อนคุณไม่ได้จ่ายเงินซื้อโทรศัพท์ครับ แต่คุณกำลังจ่ายเงินซื้ออนาคต และความสะดวกสบายที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน เมื่อเวลาผ่านไป เทคโนโลยีกลายเป็นสินค้าแมส ราคาก็เลยถูกลงจนทุกคนเข้าถึงได้แบบวันนี้ครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมดูแลตัวเองสำหรับวันนี้ The Tech Architect ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ